และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต
ก็จริงๆอยากจะมีร้านเล็กๆนะครับทำธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเงี้ยครับซื้อแฟรนไชส์มาเปิด
ก็มาทำทุนค้าขายมั่งทำบุญมั่ง
เอาไปปลดหนี้ครับ ข้อ2คือเอาไว้ให้ลูก ต่อทุนการศึกษา
ถ้าอยากได้ล้านไปพลิกชีวิต เรามีเคล็ดลับมาบอก เพียงแค่คุณส่งฝาเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณ 2 เข้ามาลุ้นโชค กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2 ล้านที่ 2 1 กรกฎาคมนี้
ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี2
นี่
ลุงไปไหนลุงไปไหนอีกแล้วลุง
อ่ะลุง
ลุงไปไหน
เอ้า ลุงเอาพลั่ว
เฮ้ย
เอาไปตักชิ้นส่วนฝา CARABAODANG และฝาคันโซคูณ2อยู่อ่ะ
ทำอะไรอ่ะคุณทำอะไร
ก็อยากจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆที่ช่วยยกระดับชีวิตของคนไทยทั่วทั้งประเท
โอ้ก่อนที่จะร่วมกิจกรรมดีๆมาทำหน้าที่สำคัญของตัวเองก่อนไหมอะ
ศ
นี่ลุง
มานี่มามานี่มา
ลุงต้องอยู่ตรงเนี้ย
แหมอยากเป็นส่วนสำคัญของกิจกรรม
อ่ะหอบแพ็คไปเลยนะ
เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
ตามวัยอะตามวัยหอบอย่างนี้ไม่ดีนะหอบที่ดีคือหอบกำลังใจมาส่งให้คุณผู้ชมเพราะว่า เรามีมอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 แจกทุกวัน 100 คันนะคะ
โอ้ยถ้าใครอยากจะโชคดีแบบนี้นะบอกเลยว่าต้องนั่งหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 ดูรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 นแล้วจะได้ลุ้นกันแน่นอนจ้า
ครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเราต้องรู้ก่อนว่ากติกาในการร่วมสนุกเขาทำกันยังไงไปติดตามกันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา 9:30 น.
ไม่ยากเลยกติกาง่ายง่ายแล้วจะหาซื้อ CARABAODANG มาดื่มก็ยิ่งง่ายเลยเพราะว่ายืนราคาที่10 บาทเท่าเดิมนะคะคุณ
ลุ้นแล้วค่ะว่าวันนี้ใครจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมนะคะ
พร้อมมาก
พร้อมนะคะพร้อมแล้วไปจับจริงแจกจริงกันเลย
มาโกยกันเลย
โกยกันเลยจ้า โกยเลยจ้า
โกยเอง เอาเลย
จะได้ลุ้นแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วได้หรือยังคะ
จะได้ไหม
CARABAODANG
ยังเลย
ยัง
โลคูณสอง
ยัง
CARABAODANG ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
ใกล้แล้ว
อุ้ยเฉียดไปเดียว
ได้แล้ว คุณสุนทร ร่วมเย็น
ด้วยค่ะ
เย้เอาล่ะเอาล่ะจริงๆเราก็จับกันมาหลายรางวัลแล้วนะทำไมฮะทำไมแคมเปญนี้กิจกรรมนี้ถึงเน้นในเรื่องของการต่อยอดสร้างอาชีพล่ะครับ
คนไทยเราอีกมากมายนะครับ ทำมาหากินนะครับหาเช้ากินค่ำทุกคนปากกัดตีนถีบ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือให้ของที่เขาเป็นเครื่องทำมาหากินไปต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพหารายได้กับตัวเอง นะครับ
ติดตามกิจกรรมนะคะของ CARABAODANG บอกเลยว่าจัดจริงแจกจริงแน่นอนค่ะ
ครับ